ก็โดยปกติยาลดไขมันนะครับในความหมายนี่คือเวลาเราไปตรวจสุขภาพหรือเจาะเลือดเนี่ยเราก็จะเจอค่า cholesterol หรือ triglycerides ในเลือดนะฮะสูงกว่าปกตินะฮะ คราวนี้ยาลดไขมันในเลือดเนี่ยก็คือไม่ใช่ยาลดน้ำหนักหรือลดความอ้วนมันเป็นยาที่ควบคุมระดับของไขมันในหลอดเลือดให้หยุดในระดับปกติ ดังนั้นมันก็จะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการลดน้ำหนักเลยนะครับ การที่เรามีไขมัน จากความอ้วนที่เราเกิดจากการที่เราบริโภคอาหารที่เยอะเกินไปอย่างเช่นกินข้าวเยอะ กินแป้งกินน้ำตาลเยอะแล้วเรามีไขมันสะสมตามร่างกายตามพุงตาม ร่างกายต่างๆพวกนั้นก็เป็นจากการที่เรากินบริโภคอาหารที่เยอะเกินไป นะ ซึ่งจะไม่เกี่ยวกันกับยา การใช้ยาลดไขมันในหลอดเลือดนั่นก็คือ เราจะใช้กรณีที่ คนไข้เนี่ยมีปริมาณไขมันในเลือดสูงมากนะครับ อาจจะให้เขากลับไปลองควบคุมอาหารออกกำลังกายดูแล้วก็ยังไม่สามารถควบคุมได้ดีคุณหมอก็อาจจะพิจารณาให้ยาลดไขมันในหลอดเลือดเพิ่ม นี้การใช้ยาก็ต้องอยู่ในการดูแลของแพทย์เพราะว่า ยาลดไขมันเนี่ยเราก็ต้องดูว่าหลังจากใช้ยาไปแล้วเนี่ยมันจะมีปัญหาอะไรได้ไหมเพราะว่ายาทุกตัวก็มีผลข้างเคียงทั้งนั้น สำหรับยาลดไขมันผลข้างเคียงที่เราจะเจอได้บ่อยก็คืออันแรกก็คือเรื่องของอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย นะครับมีปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนะครับเพราะว่ายาพวกนี้อาจจะมีผลต่อกล้ามเนื้อได้ นะครับหรือถ้าอันตรายมากๆเนี่ยอาจจะมีผลต่อทำให้กล้ามเนื้อเนี่ย เขาเรียกว่าถูกทำลายอย่างมากทำให้เกิดอันตรายต่อชีวิตได้เลย นะครับอย่างหนึ่งที่เกี่ยวกับผลข้างเคียงของยาลดไขมันในร่างกายเราคือมีผลต่อตับเพราะงั้นคนที่กินยาลดไขมันเนี่ยจะต้อง มีการติดตามตรวจ การทำงานของตับเป็นระยะระยะนะครับถ้าครั้งใด ที่เริ่มพบว่าค่าตับสูงเนี่ยคุณหมออาจจะต้องพิจารณาปรับเปลี่ยนหรือระงับการใช้ยาลดไขมัน หันไปใช้วิธีควบคุมด้วยวิธีอื่น